คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชาเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมไปทดลองเล่น bet ต่ำมาให้แล้วก็ เพื่อนๆก็ลองไปดูคลิปในช่องผมได้นะ แต่ว่าวันนี้ผมก็กลับมาเอาสักประมาณกลางๆแล้วกันไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป ผมรู้สึกว่าถ้าต่ำไปเนี่ยมันได้ไหมมันได้ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยสะใจอะครับ แล้วก็อย่างคือช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วเราหาตังค์ไปเที่ยวดีกว่า หวังว่าน้องเหมียวจะไม่ทำให้ เสียใจและผิดหวังนะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่อง กลุ่มโบนัสไทม์เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ ไป 1,500ก็1,500ไป โอ้ย ใกล้ปีใหม่แล้วนะเพื่อนๆได้มากได้น้อยก็เก็บเอาไว้ใช้กันเนาะ เก็บไว้กินไว้เที่ยวกัน โอ้ยเหลือ3รอบจะรอดไหมวะเนี่ย ซื้อหมุนตั้ง1,500เรียบร้อย โดนไป300ไปเอาอีกรอบนึง รอบนี้ขอหน่อยเธอ ถ้าไม่ได้ก็หมดตัวแล้วแหละ ช่วงนี้กรอบใช้เงินเปลืองไปหน่อย โอ้ย แห้งจังวะ อุ้ยเหลือ4รอบยังไม่แตะพันเลยอะ เอาหน่อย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 อีกนิดนึงอย่างน้อยขอเจ้าเจ้าก็ได้วะ เฮ้ยเจเต็มอุ้ยแน่นแน่นแน่น แจม แจมมากแบบนี้ อุ้ยนั่งลุ้นใจจะขาด เกือบแย่แล้ว โอเคครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับแล้วก็ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากผมนะครับ แล้วก็เรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับคือเราจะอยู่กันเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะมีแจ้งช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับพร้อมกับแนะนำเกมนะครับหลายๆค่ายนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยคือเราจะ บอกหลายๆช่วงนะไม่ใช่แบบว่ามีครั้งเดียววันเดียวนะก็หากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็สามารถคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้นะครับผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ คือจริงๆเว็บของเราเนี่ย มันมีหลายเกมหลายอย่างครับ ก็ เข้ามาดูกันก่อนก็ได้นะแต่ว่าหลักๆอ่ะการแจ้งโบนัสไทม์อ่ะก็คือจะเป็นทางสล็อตนะครับ โอเค วันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จะปีใหม่แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีผมขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย